ในวันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะมาเรียนฟรีการเขียนโปรแกรมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นจากไหนและจากที่บอกครับก็คือฟรีจริงๆ ฟรียังไงมาลองดูกันฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเปรม borntoDev อีกแล้วนะครับในปีนี้นะครับผมใครที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะลองเริ่มเขียนโปรแกรมให้เป็นนะครับแน่นอนว่านี่เข้ามาที่นี่ได้เลยครับ school dot borntodev dot com นะครับซึ่งเว็บเนี่ยเป็นเว็บของพวกเราเอง หลายคนนะไม่เคยเห็นเลยว่าเฮ้ยหลักสูตรเรามีของฟรีแล้วก็ของดีมากเพียบเลย ซึ่งเรียนจบแล้วมีใบ cert ให้อีกด้วยนะทุกคน โอ้โหดีขนาดนี้เนี่ยไม่เข้ามานี่โอ้โหผมบอกเลยพลาดพลาดอ่าถ้าเกิดใครสนใจนะ สามารถเข้ามาที่ school dot borntodev dot com นี้ได้เลยนะล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นคอร์สเรียนแนะนำอะไรพวกนี้เนาะอ้าวแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองเริ่มต้นใหม่ๆนะคือผมแนะนำนะว่าคุณเนี่ยลองเรียนฟรีกันก่อน ไม่ว่าจะคลาสของเราหรือคลาสของที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ลองดูก่อนว่าเราอ่ะชอบหรือว่าเหมาะกับสายนี้ไหมเพราะไม่งั้นเราเสียเงินฟรีเนาะผมก็ไม่อยากให้ใครเสียเงินกันจริงไหมถ้าเกิดว่ายังหาตัวเองไม่เจอแล้วแบบอยากจะลองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะลองนะผมแนะนำนี่ลองเข้าไปที่ตัวกรองนะนี่ตัวกรองจิ้มไปนะครับแล้วมันจะมีปุ่มที่เขียนว่ากลุ่มนะครับเลือกไปที่ Open Access ทั้งหมดเนี่ยคอร์สเรียนทั้งหมดที่อยู่ในหมวดนี้นะฟรีหมดเลยฮะ อ่ะลองจิ้มเข้าไปดูค้นหาคอร์สดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่มีโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะเริ่มจากยังไงดี โอ้โหมือใหม่ก็ไม่เข้าใจนะว่า เราจะเริ่มยังไงเนาะ แน่นอนว่าผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครอยากจะเขียนโปรแกรม หรือว่าทำเว็บทำแอปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสายงานด้านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอ่ะผมแนะนำให้เริ่มจากตัวนี้ครับ Introduction to Computer Science ครับ ถามว่าหลักสูตรนี้มันคือหลักสูตรอะไรนะผมมันเป็นหลักสูตรที่ให้เรารู้นะว่าการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมให้เขาอารมณ์เหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์มันก็คือเหมือนกับเครื่องจักรฮาร์ดแวร์อะไรอย่างหนึ่งเนาะเราอยากจะเขียนโปรแกรมกำหนดการทำงานให้เขาทำยังไง เราก็ต้องรู้ว่าเขาทำงานยังไงนั่นเองนะฮะซึ่งในนี้นะโอ้โหมีหลายตอนมากนะครับสิบกว่าตอนเลยนะครับสิบสี่ ตอนเรียนกันเต็มๆเลย สี่ ชั่วโมงนะครับเรียนจบแล้วเราก็มีใบ cert ให้อีกด้วยนะ อันนี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับซึ่งผมจะต้องบอกว่าในหลักสูตรฟรีของเรานะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมมันก็จะมีเรื่องของทำ quiz เนาะแล้วก็ทำโปรเจกต์นะครับบางหลักสูตรนะผมอาจจะต้องทำโปรเจกต์ส่งมาเนาะหรือว่าบางหลักสูตรเนี่ยก็แค่ทำ quiz นะผมทำข้อสอบต่างๆ ให้ได้เรียบร้อยเนี่ยก็จะได้ใบ cert เลยนั่นเองนะฮะโดยถ้าถามว่าเรียนตัว Intro Computer Science แล้วมันจะเขียนโปรแกรมไปเลยไหมคำตอบคือไม่ยังยังแต่เราจะเข้าใจนะว่าไม่ว่าคุณจะเขียนโปรแกรมด้วยภาษาอะไรก็แล้วแต่เอ้ยอยากสร้างเกมครับพี่สร้างเว็บสร้างแอปเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นหลักการที่เอาไปใช้ได้กับทุกภาษาบนโลกเลยนั่นเองนะครับหลังจากเรียนตัวนี้จบแล้วถามว่าไปไหนต่อ ผมก็จะต้องถามคุณครับว่าคุณจะต้องการไปเขียนอะไรกันต่อครับ ถ้าเกิดคุณต้องการไปเขียนเว็บนะ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เรียนเลยคือนี่ครับไม่ใช่ครับ อย่าเพิ่งเริ่มนะครับ อย่าเพิ่งไปเริ่มตัว JavaScript นะครับเดี๋ยวงงนะฮะผมแนะนำครับไปเริ่มตัวนี้ฮะ Fundamental Web Dev with HTML and CSS นะครับผมตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Lite ก็เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับสามารถลองเข้าไปเรียนได้นี่เพื่อนๆเรียนกัน สองพัน กว่าคนแล้วนะฮะมีแบบทดสอบมีตัว quiz มีตัวส่วนของโปรเจกต์ต่างๆ ให้ลองทำด้วยนั่นเองนะครับถามว่าในคอร์สนี้ได้เรียนอะไรตัวคอร์สนี้นะจะได้เรียนตัว HTML กับ CSS ครับเรียกได้ง่ายๆ ก็คือเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางโครงสร้างเว็บเนาะว่าเราเนี่ยจะเอาข้อความเอาคอนเทนต์ต่างๆเอารูปภาพต่างๆ ไปใส่ยังไงนะครับพอไปใส่แล้วอยากจะทำให้เว็บเราเนี่ยสวยขึ้นทำยังไง ในคอร์สนี้ก็จะรวมพวกนี้เอาไว้เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บมาแล้ว มันจะมีทั้งหมด สาม ตัวเนาะ HTML CSS นะครับในคลาสเนี่ยได้เรียน ซึ่งใครเรียนคลาสนี้จบเรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่ตัวนี้เลย Introduction to JavaScript ครับ ก็จะเป็นการเรียนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา JavaScript เนาะซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ารวมคนเรียนทั้งใน Skool ทั้งใน YouTube เนี่ย โอ้โห จะล้านวิวแล้วนะนะครับ สามารถลองเข้าไปเรียนดูกันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรมภาษา JavaScript ตั้งแต่เบสิกพื้นฐานเลยนั่นเองว่าคำสั่งนั้นๆใช้อะไรบ้างคำสั่งนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ รวมกันจนกลายเป็นการเขียนโปรแกรมด้วย JavaScript นั่นเองนะครับ พอ JavaScript เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหยุดการเรียนตรงนี้ไว้ก่อนสัก หนึ่ง สัปดาห์ ถามว่าหยุดไว้ทำไม ลองครับ ลองทำเว็บของตัวเองนะครับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเว็บง่ายๆ เว็บ portfolio เว็บร้านค้าออนไลน์ อะไรก็ได้ครับ ขอแค่มีหน้าบ้านหน้าตาให้มันสวยๆเนี่ย แค่เนี้ยก็ถือว่าไปต่อได้แล้วนะครับ ไปต่อต่อยังไงนะครับ สามารถไปเรียนต่อในอีกหนึ่งเครื่องมือหนึ่งภาษาได้เนาะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าภาษา TypeScript นั่นเองนะครับ เราสามารถลองเข้าไปดูได้นะว่าอ๋อเวลาเราเขียน TypeScript นะครับ ในการเขียนเนี่ยมันแตกต่างกับ JavaScript ยังไง ซึ่งภาษา TypeScript ก็จะเป็นภาษาที่ถูกพัฒนาต่อยอดจาก JavaScript เนาะให้มันเขียนแบบ Safety มากยิ่งขึ้นนะครับ มีความปลอดภัยในการเขียน code มากยิ่งขึ้น ความปลอดภัยในที่นี้ไม่ใช่เรื่องแฮกหรืออะไรนะ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับว่าเออเวลาทำงานมันอาจจะเกิด error นู่นนี่นั่นขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ TypeScript เราจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่ามีโอกาสอะไรที่มัน error ขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเว็บทางฝั่ง Front End ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนฝั่ง Back End นี่เราก็จะมีตัวส่วนของ Intro to Web Development with Node.js นะครับ and Express ตัวเนี้ยก็สามารถเข้าไปเรียนได้ หรือจะเข้าไปเรียนตัว Go ก็ได้ครับสองภาษานี้ก็ใช้งานเกี่ยวกับการทำเว็บในส่วนหลังบ้านได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ้ยพี่ครับจารย์ครับผมไม่ได้อยากทำเว็บแต่อยากทำแอปนะครับ จริงๆแล้วเราก็มีคอร์สที่เป็นเกี่ยวกับการทำแอปแบบฟรีๆเลยนะนะครับนั่นก็คือตัว Basic iOS Development with Swift ยู ไอ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะภาษา Swift นะครับผมแล้วก็บนเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Swift ยู ไอ ในการสร้างหน้าตาแอปพลิเคชันยุคใหม่นะครับที่ทำงานบน iOS หรือไม่ก็เป็นพวกของ iPad อะไรเงี้ยครับใช้ภาษานี้ในการเขียนได้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลืออื่นๆนะ หลังจากที่เราแบบรู้เรื่องของพื้นฐานภาษาอะไรพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอจะสร้างเว็บง่ายๆของตัวเองได้แล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำนะให้ทุกคนลองเข้าเรียนครับ เกี่ยวกับเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือตัว GitHub นั่นเองนะครับ GitHub เนี่ยเรามีคอร์สฟรีอยู่ชื่อว่า GitHub for Developer เนาะตัวนี้เนี่ยเราสามารถลองเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เราต้องการทำโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับหรือรวมถึงทำคนเดียวนี่แหละแต่อยากจะเอาผลงานของเราไปโชว์ให้โลกรู้อ่าเหมือนกับอารมณ์ถ้าเกิดคุณเป็นดีไซเนอร์คุณต้องแบบมีพอร์ตในการถ่ายรูปพอร์ตผลงานต่างๆใช่ไหมอันนี้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยจะเป็น portfolio ของคุณนะครับผมในการเขียนโปรแกรมเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาจ้างคุณเขาก็อาจจะดูจาก GitHub ดูจากตัวเนี้ยของเราก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้มีคอร์สตัวหนึ่งที่ชื่อว่า GitHub for Developer สามารถลองเข้าไปดูได้เลยนั่นเองนะครับ เรียนฟรีนะมีใบ cert ด้วยแล้วก็บอกได้เลยว่าคลุมทุกๆงานแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้ทั่วๆไปใน Git ของเราเลยนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิด Developer ในสมัยนี้ไม่รู้ Git ก็น่าจะโหทำงานกันยากในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรู้โอ้โหเจ๋งเลยนะฮะแล้วก็เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับก็คือ ChatGPT for Developer ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรานะสามารถเขียน code ได้ง่ายขึ้นนะครับผมสามารถถามตัวแชทบอทได้เลยนะครับว่าเออ code ตรงนี้ติดปัญหายังไงนะครับถามว่าเราใช้ ChatGPT ในการเขียนโปรแกรมยังไงในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีการอธิบายให้ครบทุกมุมมองเลยตั้งแต่แบบรับ requirement มานะครับตั้งแต่แบบเอ้ยถ้าเกิดเราต้องการสร้าง test การทดสอบโปรแกรมต่างๆทำยังไงและรวมถึงการช่วยให้เราสามารถเขียนฟีเจอร์ต่างๆได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างในคอร์สนี้มีหมดเลยนั่นเองนะครับและเอาจริงๆครับในจักรวาลของ borntoDev เนี่ยยังมีคอร์สฟรีอีกเพียบเลยนะทั้งหมดที่คุณพูดที่ผมคุณคุณพูดอะไรวะทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมานะครับผมฟรีหมดเลยนะครับและยังมีอีกจักรวาลนึงก็คือเรื่องของ cloud นะครับใครอยากจะทำหรืออยากจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น serverless เนาะเขียนโปรแกรมเข้าไปไม่อยากให้มันมีเซิร์ฟเวอร์นะครับแบบไม่ต้องไปจัดการเรื่องเซิร์ฟเวอร์เองเราก็มีคอร์สตัวที่เป็น Azure Function นะครับหรือรวมถึงอ่ะอยากมีเซิร์ฟเวอร์เองเอาตัว Web ของเราไปอยู่บนออนไลน์ก็จะมีตัว Azure App Service นะผมในการที่ทำให้ Web เราเนี่ยไปอยู่ออนไลน์บนคลาวด์ได้นั่นเองนะครับและแน่นอนครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาถึงนี้นะครับเรายังจะมีคอร์สออนไลน์ฟรีแบบเนี้ยอยู่อีกเพียบเลยใครสนใจยังไงเนี่ยหรือว่าอยากให้สอนอะไรพิเศษพิมพ์คอมเมนต์มาใต้วิดีโอกันได้เลยนะครับพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเรียนอะไรเหล่านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเออรู้สึกชอบหรือว่าเฮ้ยชอบสไตล์การสอนเนาะหรือรวมถึงรู้สึกว่าโอเคด้าน IT เนี่ยมันเหมาะกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนเนาะนะครับที่ Bootcamp ของ borntoDev ได้ครับ Bootcamp ของเราเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบสดเนาะผ่านออนไลน์เลยนั่นเองนะครับติดปัญหาตรงไหนพิมพ์ถามอาจารย์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Front End Back End ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับผมและรวมถึงสายอื่นที่เรากำลังจะมากันแบบจัดเต็มในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็คือคอร์สฟรีในจักรวาล borntoDev นะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะตามไทม์ไลน์ไงก็สามารถดูรายละเอียดได้จากวิดีโอนี้ได้เลยเนาะนะครับเริ่มจากตรงไหนหรือถ้าเกิดติดตรงไหนเฮ้ยไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนต่อจริงๆอย่าอายครับทักมาหาในเพจเราได้นะครับผมมีทีมงานคอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยครับและสำหรับตอนนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามที่รับชมครับอย่าลืมครับอยากได้คอร์สอะไรดีๆพิมพ์ไว้ด้านล่างถ้าอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนอีกมีอะไรต่างๆที่อยากจะแนะนำพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับตอนนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ดูมาถึงตรงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่คอร์สหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย